ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมวัดวังตะวันตกนะครับ ซึ่งวัดก็ได้จัดงานตลาดนัดวัฒนธรรม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับ วัดวังตะวันตกนะครับ ก็ได้มีสถานที่สำคัญหลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปดูกุฏิทรงไทยกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรและมีความสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลย กุฏิทรงไทยวัดวังตะวันตกนะครับ กุฏิทรงไทยวัดวังตะวันตกนะครับ ตั้งอยู่ริมถนนราชดำเนินบริเวณที่เชื่อกันว่าตรงข้ามกับวัดวังตะวันออกนะครับ อันเป็นเขตนิวาสถานของเจ้าจอมปราง เดิมเป็นอุทยาน ต่อมาเจ้าพญานครน้อย ยกวัดวังตะวันออกและอุทยาน ตรงข้ามให้เป็นวัดเช่นเดียวกัน ซึ่งเป็นวัดวังตะวันตกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พระครูกาชาดพร้อมด้วยสานุศิษย์ได้สร้างกุฏิขึ้นหมู่หนึ่ง เป็นเรือนเครื่องสับสามหลังมีหลังคาจั่ว แต่ละหลังมีหลังคาคลุมเชื่อมต่อกัน ตัวเรือนฝาปะก้น ตามประตูหน้าต่างและช่องลม ประดับด้วยลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สมาคมสถาปนิกสยามคัดเลือกกุฏิวัดวังตะวันตกให้เป็นอาคารอนุรักษ์ดีเด่นประเภทปูชนียสถานและวัดวาอารามครับ ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับภาพและวิดีโอที่ผมได้เก็บมาให้ทุกคนได้ชมและดูกัน สวยงามกันเลยใช่ไหมครับ กุฏิทรงไทยของวัดวังตะวันตกครับ แล้วก็กับผมขอกราบขอบคุณนะครับสำหรับการดูคลิปวิดีโอของผมมาจนจบนะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ